ผัดแบบเป็นซดน้ำ ผัดมีน้ำมันจังหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่า เน้นใส่น้ำเอาในผัด เน้นน้ำมันหน่อย การขนาดพี่น้องเอ้ยลำขนาด ดีครับ มาเลยครับพี่น้องสุขุมทุกคน ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ มากินข้าวนำกันครับ เมนูอาหารจานเดียวง่ายๆมื้อนี้ ผัดคะน้าใส่หมู มานะครับพี่น้องมากินข้าวนำกันกับ แซมผมหวานดีๆพี่นี่ครับ มื้อนี้ได้ไข่ดาวเด้อพี่น้องข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวหนึ่งฟอง เดี๋ยวสักมันเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆกันพี่น้อง นี่กินข้าวกับพ่อบ้านต้อง <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง มุนอิเล่คือเก่านะครับ นี่ ไข่ดาวนี่ต้องซักมันเป็นชิ้นๆก่อนพอดีครับ นี่มือพี่น้องเห็นไหม ผัดคะน้านะครับพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมู ตอนโคโลเคเลนี่แหละพี่น้องยังแซ่บ ผมพูดทำทำเพลง ใส่เลย ไข่ดาวก็ขอสวยร้อนๆ เขาจอได้พี่น้อง กับเทียงคือเรา ผัดตรงนี้น้ำน้ำนิดหน่อยพี่น้อง เบิ่งตอนหมู ตอนขวดใหญ่เลย ผัดแบบเป็นสดน้ำ ผัดมีน้ำมันจังหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่า เน้นใส่น้ำเอาในผัด เน้นน้ำมันหน่อย การขนาดพี่น้องเอ้ยลำขนาด ดีครับ มาเลยครับพี่น้องสุขุมทุกคน ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ มากินข้าวนำกันครับ เมนูอาหารจานเดียวง่ายๆมื้อนี้ อืม ผัดคะน้าใส่หมู นี่ตอนห้าวอย่างนี้หมูก็ได้ อืม ดี หมูนี่มีทุกชิ้นส่วนนะครับพี่น้องหมูนี่ก็บ่ได้มาจากไสพี่น้อง มาจาก หมูกระทะที่เรากินแล้วเรากินบ่เบิดมันเหลือเขาว่าได้ เอามาเฮ็ดเป็นเมนูถัดไป นี่มาผัดแบบนี้ก็ดีบางคนก็มักไปเฮ็ดสุกี้ อืม แบบว่าเต็มคำดีครับ อืม คือว่ายังไงว่า มันมีหลายส่วนนะครับพี่น้องมีตับมีนู่นนี่นั่น มีมงมีมัน แต่เอามาผัดแบบนี้ใส่คะน้าบอกเลย ผัดแบบลีนๆนะครับพี่น้อง ผัดแบบน้ำมันหน่อยๆน้ำมันนี่เอาไปแค่ผัดพริกนะครับ ที่เหลือเติมน้ำลงไปนะครับพี่น้อง เต็มคำเต็มแม็กเต็มหน่วย ตัวคะน้าก็กรอบดี อืม อืม มันชัดบ่พี่น้องเห็นชัดบ่แล้วลองปิดไฟเบิ่งกัน อืม ไฟอ่อนๆ โอเค อ๋อ แม่นพี่น้อง สมพ่อต้องได้เปิดไฟมันบ่ค่อยเห็นคนบ่ค่อยเห็นอาหาร อ่ะกับบ่มีหยังพี่น้อง ใกล้อิ่มแล้ว อืม สุดยอดสุดยอด ดีเลย ถ้าบ่เชื่อนะครับพี่น้องถ้ามื้อใดกินหมูกระทะเบิดแล้ว อย่าเพสุกี้นะครับพี่น้องลองเอามาผัดเบิ่งบอกเลย สุดยอด มันได้การได้ดี จะผัดใส่คะน้าจะผัดใส่กะหล่ำ ก็บอกเลยว่า มันได้อะพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดคืออีหลีพี่น้อง แต่กับ ยังบ่ประทับใจกับแต่ละมื้อได้กินตำนะครับพี่น้องถ้ากินตำบักหุ่งนี่มื้อใดก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะกินกับหยังก็แซ่บแต่ว่า เมนูพวกนี้มันเป็นเมนูแบบเร่งด่วนนะครับพี่น้องเมนูอาหารจานเดียว กับข้าวสวยร้อนๆอื้อหือ มักหลายแต่ว่า พวกผัดเนี่ย อย่าให้ผักมันเขียวน้ำมันบ่ต้องหลายนะครับพี่น้อง ผัดพวกเนื้อกับพริกกับ เครื่องแกงที่เราตำลงไปอะ เครื่องผัด ค่อยจิ้มพวกผักพวกนี้ลงไป ผัดกับมันที่มันมีหน่อยๆกับพริก กับเนื้อที่เราลงไปผัดไปรวนเรียบร้อย สาดผักลงไป ผัดคลุกเข้าให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปบอกเลยสีผักออกมา ก็จะเขียวแบบนี้ แล้วมันก็จะยังคงความกรอบ อืม ได้ยินป่ะพี่น้อง อืมถ้าได้ยินกันแล้วไปไปหาได้กินกินข้าวแซ่บๆด้วยพี่น้องเอ้ย อืม อืม กลมกล่อมอร่อย อืม เพิ่งหมดเลยตัวอีหยัง มาบินผ่านนานเดี๋ยวแบ็คแฮนด์ซะเลย อืมไปครับพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า อี พี หน้าครับ สำหรับมื้อนี้เป็นเมนูแบบง่ายๆเนี่ยกินข้าวกับพ่อบ้านบอกเลยอาหารที่ทุกคนเบิ่งแล้วก็เฮ็ดกินได้นะครับ อย่าไปซับซ้อนกับชีวิต บางทีชีวิตมันก็ บ่ได้สนุกมากเกินไปบ่ได้เศร้ามากเกินไป ชีวิตมีหลายมุมมองนะครับพี่น้อง อื้อหือ คอนเทนต์อยู่รอบตัวที่เขาบอก แต่คิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ บ้าสุดยอดแซ่บ